แล้วก็ของอาจารย์นพพรเรื่องการปฏิบัติท่านมาอยู่ที่นี่นะฮะเดือนเมษากำลังโอ้ร้อนสี่สิบกว่าองศาต้องแช่ห้องน้ำอ่ะ ใช่ไหมฮะ แต่แล้วก็เนี่ยทำแต่แล้วเราก็ตัดต่อใหม่ ตอนแรกมันมันยาวไปประมาณ น่าจะสามสิบนาที คนไม่ค่อยเปิดฟังไม่ค่อยเปิดดูกันก็เลยตัดเหลือครึ่งหนึ่งนะแล้วก็ทำใหม่ แล้วก็มีโปรแกรมที่มันมีตัวหนังสือเดินได้นะเดี๋ยวโยมสนใจลองเข้าไปได้นะ อาตมาก็นำเสนอเผื่อใครสนใจเรื่องการปฏิบัติสติปัฏฐานและอีกอย่างหนึ่งจุดประสงค์ที่อาตมาทำเอาไว้เนี่ย YouTube ก็ดี Facebook ก็ดีเนี่ย ที่ทำเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติเจริญสติปัฏฐานเจริญวิปัสสนาอะไรเนี่ยจุดประสงค์เดี๋ยวอาตมาก็ตายแล้วเดี๋ยวเผื่อใครสนใจก็ได้ไปเปิดดูเอา โดยเฉพาะเรื่องอุบายคลายการทำกรรมฐานเนี่ย นะเคล็ดไม่ลับหรอก เคยคุยกับอาจารย์มหาบุญมีบ้างคุยกับคนนู้นคนนี้บ้างที่มีประสบการณ์ที่เรื่องทำกรรมฐานต่างๆเนี่ย เพราะฉะนั้นใครทำอะไรมา อาจจะอาจจะมาอยากจะให้เล่าให้ฟังหน่อยนะ แต่ส่วนอาตมาจะช่วยได้ไม่ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องฟังดูก่อนอีกทีนะแต่อาตมาเนี่ยมีประสบการณ์เรื่องทำกรรมฐานมาเกือบสิบปี นะ ไม่ใช่ว่าไปเจอกัลยาณมิตรแล้วจะทำกรรมฐานหรือไม่ทำกรรมฐานอะไรนะก็ยังทำอยู่แต่ไม่รู้ว่าทำอะฮะ แต่รู้แต่ผลของมันเอ๊ะทำไมเรารู้สึกไม่ค่อยสบายเลยไม่คล่องตัวเลย มึนๆเกร็งๆปวดปวดเครียดเครียดอะไรประเภทเนี้ยนะอาการน่าเป็นห่วงอะนะแต่เวลาที่เราไปเล่าอ่ะ เราพูดความรู้สึกกันเราจะพูดแต่ปริยัติที่เราฟังมา เอาเรื่องดีๆไปเล่าให้ฟังเนี่ยอาจารย์ก็ก็เลยไม่แก้ปัญหาให้เรา แต่พอเวลาเราไปปฏิบัติเราก็เอาเรื่องเก่าของเราที่ปฏิบัติของเราทำของเราไป นะและอีกอย่างเขาเรียกว่าสื่อภาษานะ อิทธิพลของภาษา เช่นสำรวม ความหมายของสำรวมเนี่ย ภาษาไทยของเราบางทีมันไปรวมๆอยู่ที่ใจก็ได้ไปรวมๆอยู่ที่กายก็ได้รวมที่ทั้งกายทั้งใจก็ได้ เพราะฉะนั้นทำยังไงถึงจะเปลี่ยนสื่อใหม่ได้สำหรับคนที่ใช้ตัวนี้แล้วมีปัญหา แต่จริงๆบาลีเขาใช้คำว่าสังวระ นะแปลว่าปิดหรือกั้น สติเตสังนิวารณังสติเป็นเครื่องกั้นกระแสของกิเลสทั้งหลายเหล่านั้นเนี่ยยังไงถ้าพูดผิดไปอาจารย์มยุรีทักท้วงด้วยนะ ก็ว่าก็เก่งหลายภาษานะภาษาบาลีภาษา บาลีใหญ่บาลีเล็กเลยอาตมาก็ อ่านนี้ไม่เผื่อนะ เผื่อมีอะไรจะช่วยกันได้ อาตมาก็ช่วยเท่าที่ช่วยได้นะ แล้วถ้าหากว่าช่วยไม่ได้เดี๋ยวจะให้โยมอาจารย์มยุรีนำเสนอช่วยบ้างเพราะมีประสบการณ์เยอะโอ้ยไปพม่าไปอินเดียไปเนปาลไปสารพัดต่างประเทศนะนะ ประสบการณ์เยอะแล้วภาษาก็ได้หลายภาษานะเป็นครูสอนด้วยเป็นคนแนะนำด้วย อาตมาก็ ให้เป็นที่ปรึกษาก็แล้วกัน ปรึกษาเรื่องการปฏิบัตินะอ้าวเข้าเข้าเรื่องปฏิบัติเลยนะอาตมาก็ คุยมานานแล้วประเดี๋ยวโยมจะลืม ใครจะถามก่อนดีแล้วก็เท้าความไปเมื่อเมื่อวานนี้ที่เจออาจารย์มายุรีก็ไม่คิดว่าจะมาปีกวิเวกตรงนี้นะเนี่ย
เออมาครั้งนี้โยมอยากจะเรียนถามถึงแนวทางปฏิบัติของมูลนิธิแนบด้วยค่ะ เพราะว่าโยมไม่เคยเข้าสายนี้มาเลยค่ะ
ก็สำนักของมูลนิธิแนบเขาก็ใช้คำสอนของอาจารย์แนบอะไร ก็รูปนามอ่ะขันธ์ห้ารูปนาม หมวดอิริยาบถ อิริยาบถสี่
เออคือที่นี่ใช้แบบเดียวกับอาจารย์แนบใช่ไหมคะ
ถ้าว่าใช้แบบอาจารย์แนบก็ได้คือสติปัฏฐานสี่มันมีหมวดอิริยาบถ ที่ใช้นะสัมปชัญญะปัปพะ เนี่ยมันจะไปด้วยกันด้วย คู่กันแต่ว่าหมวดอิริยาบถเนี่ยมันเป็น คล้ายๆเป็นพื้นอ่ะ แล้วมันมันมันหยาบมันเห็นได้ง่ายฝ่า แต่บางทีมันต้องพูดไปถึงหมวด อิริยาบถย่อยด้วยเรียกว่าสัมปชัญญะปัปพะ บางที ต้องต้องแล้วแต่ที่โยมสงสัยตรงไหนด้วยบางทีอ่ะ
คือแค่สงสัยว่าของที่ที่เนี่ยค่ะ ที่เราจะมาปฏิบัติที่เนี่ยค่ะ ที่มาครั้งเนี้ยค่ะ เป็นแนวไหนค่ะ
อ่า
อยากทราบ
อ๋อก็เนี่ยนะสติปัฏฐานหมวดอิริยาบถใหญ่หมวดอิริยาบถย่อยนะ แต่แต่ที่อาตมา นำเสนอไปแล้วว่า โยมปฏิบัติยังไงเล่ามาก่อนก็ได้แต่ถ้าอาตมาจะได้รู้ข้อมูลอุปมาเหมือนกับหมอจะเยียวยารักษาโรคอ่ะ มันต้องรู้สมุฏฐานของโรคก่อนว่าโยมเป็นโรคอะไรเป็นกี่โรค ป่วยมากี่วันกี่เดือนกี่ปีแล้วแล้วจะเยียวยารักษาให้หายยังไงต้องรู้สมุฏฐานตรงนี้ก่อนเพราะว่ามันมีปัญหาอย่างเงี้ยเยอะมากคนที่เคยปฏิบัติอย่างอื่นมาก่อนที่ว่า ยุบหนอพองหนอบ้างพุทโธบ้างตัวอย่างนะ เสร็จแล้วพอมาตรงนี้มันก็ยังทำตัวนู้นด้วย เพราะเคยทำมานานใช่ไหมแล้วทีนี้มันต้องเล่าให้ฟังแล้วอาตมาจะได้จะได้นำเสนอได้ถูกว่า ควรจะทำอย่างไรไม่ใช่ไปปฏิเสธว่าไอ้นั้นผิดนะไม่ถูกนะใช่ไม่ได้นะอาตมาจะไม่พูดอย่างนี้หรอกแต่ว่าถ้าช่วยได้แนะนำได้จะช่วย นะหรือบางทีเมื่อวานนี้อาตมาคุยกับโยม คุยกันเรื่องนี้นะ ที่เขาได้ข้อมูลมาเรื่อง เรื่องความรู้สึกตัวผู้ปฏิบัติเนี่ยต้องได้ความรู้สึกตัว พูดในทำนองต้องมีความรู้สึกตัวหรือต้องทำความรู้สึกตัวอะไรเนี่ยเขาก็จะเอาตัวทำความรู้สึกตัวตัวนั้นมาทำแต่อาตมาบอกว่าไอ้ความรู้สึกตัวน่ะมันเป็นเรื่องของความเพียรสติสัมปชัญญะนะ สามอย่างอ่ะ ถ้าหลักของสติปัฏฐานสูตรนะมันมีองคุณอยู่สามอย่างคืออาตาปีสัมปชาโนสติมาเนี่ยคือมีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติสามอย่างนี้รวมเรียกว่าความรู้สึกตัว อันนี้พูดเพื่อให้รู้พอพูดถึงเรื่องความรู้สึกตัวแล้วปั๊บน่ะ คนปฏิบัติมันจะไปทำอีกอย่างหนึ่งมันไม่ใช่ความเพียรสติสัมปชัญญะ หรือความเพียรก็เพียรไปในทางที่ผิด คือโยมเคยเรียนอภิธรรมใช่ไหม วิริยะเจตสิกมันเกิดร่วมกับอกุศลก็ได้ใช่ไหมเกิดร่วมกับกุศลก็ได้เพราะฉะนั้นต้องเล่าความรู้สึกมาแล้วจะบอกให้ฟังอันนี้ก็ความเพียรเหมือนกันแต่ความเพียรไปเรื่องเรื่องกโลภะหรือความเพียรไปเรื่องกับอย่างอื่นมันไม่เป็นอกุศลนะ เพราะฉะนั้นมันต้องคุยทำความเข้าใจก่อนอันนั้นโยมทำอะไรมาโยมพูดแบบเปิดใจเลยไม่ต้องกลัว เดี๋ยวถ้าหากว่าใครมีประสบการณ์ตรงนี้นะ แล้วก็จะอาจจะช่วยได้เช่นโยมอาจารย์ไม่รู้อยากจะมีประสบการณ์เพราะเคยทำมาแล้วทำไปถึงพม่านู่นเนาะ เดี๋ยวเผื่อมีประสบการณ์ก็เล่าแชร์กันให้ฟังอย่างเงี้ยนะฮะ เอาโยมยังไม่เล่าเรื่องโยมเลยอ่ะ เพียงแต่เกิดนำเฉยๆอ่ะถามถึงสำนักนู้นสำนักนี้แล้วอาตมาก็ ถามถึงเรื่องสำนักของ มูลนิธิแนบกับสำนักวิวัตตะอาจารย์ปานีวัดเขาสนามชัย อาจารย์ปานีลูกศิษย์ของอาจารย์แนบ ใช่ไหม ก็ปฏิบัติเหมือนกันแหละ แล้วก็อาตมาไปก็ไปปฏิบัติกับท่านนะ อาจารย์ปานีเนี่ยเพราะอาตมาไม่ทันอาจารย์แนบ จริงๆอาจารย์แนบก็อยู่ไม่ไกลจากที่อาตมาอยู่แล้วตอนนั้นก็ไปอยู่สำนักปฏิบัติธรรม ทางอ้อมน้อยอ่ะ อาตมาก็เข้าๆออกๆอยู่ตรงนั้นแต่ไปเรียนบาลีอยู่ แต่ไม่รู้ว่าตรงนั้นมีสำนักปฏิบัติเพราะหาอยู่แต่ไม่รู้ แล้วก็สำนักนะมันไม่ได้เด่นป้ายมันไม่ได้เด่นนะนะฮะ มีสำนักปฏิบัติวิปัสสนา แล้วก็อาจารย์แนบก็สอนวิปัสสนานะฮะวิปัสสนาตรงนั้นหมายถึงสติปัฏฐานหมวดอิริยาบถหมวดสัมปชัญญะปัปพะตรงนี้นะ เพราะวิปัสสนามันก็มีทั้งสมถะทั้งวิปัสสนาร่วมกันอะไรเยอะแยะเหมือนแต่แต่อาจารย์แนบหรืออาจารย์ปานีเนี่ยก็จะเน้นเรื่อง หมวดอิริยาบถ เป็นหลักนะ ยืนเดินนั่งนอนนี่นะนะแล้วก็สัมปชัญญะปัปพะก็จะมี แล้วแต่ใครจะสะดวกถนัดทางไหนนะ แล้วก็ต่อมาจะมาไปอยู่วัดเขาสนามชัย ปีสองพันห้าร้อย สามสิบสามนะ แล้วก็ออกไปปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ยี่สิบปี อยู่วัดเขาสนามชัยแหละ เห็นไหมฮะ ยี่สิบปีก็ ไม่เคยคิดจะสอนใครหรอกเรื่องการปฏิบัติเนี่ยนะและเรื่องปริยัตินี่ไม่ไม่สอนมานานแล้ว ทำไมไม่คิดจะสอนใครเพราะว่ามันสอนตัวเองยังไม่ได้ยังทำกรรมฐานอยู่อะ ยังมึนยังเครียดอยู่อะอย่าไปสอนคนอื่นให้ทำกรรมฐานมันก็ไม่ดีอะสิ ใช่ไหมไม่สอนดีกว่า ใช่ไหม เสร็จแล้วก็ ไปอยู่นั่นก็ขึ้นขึ้นลงลงอะนะเพราะว่าสำนักปฏิบัติ มันมีข้างล่างเนี่ยมันมีทั้งของโยมและของพระ ถ้าโยมเคยไปจะรู้ของพระจะอยู่ข้างล่างที่ตรงโน้น แล้วก็ทางที่ทางนี้ก็มีทั้งของพระด้วยตอนก่อนนี้มีห้องเบอร์เจ็ดห้องเบอร์แปดห้องเบอร์เก้าพระไปอยู่ได้ ตอนนั้นมีแค่สามสองห้องนั้นตอนที่อาตมาไป เสร็จแล้วพอไปตรงนั้นก็ไปอยู่ห้องเบอร์เจ็ดบ้างห้องเบอร์แปดบ้างนะกับท่านพูนผลบ้างตอนนั้นท่านนิโรธก็อยู่ท่านนิโรธเข้าไปก่อนนะฮะแล้วตอนนี้ไม่รู้ไปสวรรค์แล้วมั้ง ก็ไม่เป็นไรนะเรื่องนี้ก็ ค่อยๆกัน เพราะบางคนเออบางคนอาจจะกลัวไมค์ไม่เคยใช้ไมค์เออเดี๋ยวจะมาพูดเรื่องไมค์นิดนิดนึงนะ แต่มาไปอยู่สำนักวัดเขาสนามชัยอ่ะข้างบน แล้วก็ข้างล่างที่ว่าเมื่อกี้แล้วเสร็จแล้วก็ข้างล่างเขาเป็นสำนักปฏิบัติเขาก็จะมีประชุมกันในศาลา อาจารย์ปานีเป็นคน แนะนำผู้ปฏิบัติ วันไหนจะไปอ่ะ เขาก็จะส่งไอ้ตัวหนังสือไปวันนี้มีประชุมธรรมนะติดไปกับปิ่นโตในนี้มีป่ะนะเมื่อเช้านี้ บอกเขาบอกกันตั้งเมื่อวานใช่ไหม อ่าอันนี้จะเล่าให้ฟังนะ แล้วก็ บางทีอาตมาก็ ก็ไปเป็นผู้ปฏิบัตินะไม่ใช่เป็นอาจารย์สอบอารมณ์เพราะไม่เอาพวกนี้อยู่แล้ว แต่ต่อต่อไปไปไปมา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 ไปไปนะไปอยู่หลายปีตรงนั้นนะไปปฏิบัตินะส่วนมากจะจะปฏิบัติอย่างเดียว ปริยัติก็ไม่ได้สอนแล้วก็ปฏิบัติก็ไม่คิดจะสอนไม่คิดจะสอนใครหรอก เพราะว่าเรายังไม่เข้าใจจะไปสอนคนอื่นให้เข้าใจยังไงและอีกอย่างหนึ่งจุดมุ่งหมายปลายทางของเราอะ เพื่อความพ้นจากทุกข์ทั้งปวงตอนนี้เรายังไม่ได้ไปไหนเลยนะ ถ้าเป็นพายเรือก็ยังไม่แก้เชือกอะยังวนอยู่ที่เดิมอะนะยังทำกรรมฐานอะไรอยู่อย่างนี้ เสร็จแล้วก็เลยเอ้า อาจารย์ปานีป่วยอะช่วงนั้นนะเนี่ยพูดพูดเท้าฟาร์มให้มันตั้นนิดนึง อาจารย์ปานีก็ป่วยนะแต่มาตอนแรกก็เป็นเป็นผู้ปฏิบัตินะต่อมาอาจารย์ปานีบอกให้ช่วยหน่อยช่วยหน่อยพอดีมีคนนู้นคนนี้ถามอาจารย์ปานีก็จะโยนมาให้อาตมาตอบทำนองนั้นก่อน ถามไปถามมาตอบไปตอบมาเนี่ย อาจารย์ปานีก็ไม่มาแล้วประชุมธรรมนะคนก็เยอะนะ เป็นสิบอะ เพราะว่าห้องมันมีทั้งหมดเกือบยี่สิบอะ ต้องจองล่วงหน้าเป็นแรมเดือนนะ เห็นไหม โยมมายุรีเคยไปจองไหม บัตรคิวพิเศษ ตอนเดี๋ยวนี้จองกันสองเดือนสามเดือนกว่าจะได้เนี่ยเยอะมากคนไปปฏิบัติกันและตรงนี้ก็มีอาจารย์เก่งเขาเป็นผู้แนะนำผู้ปฏิบัติเห็นไหม เมื่อกี้พูดถึงเรื่องอะไรแล้วไปตรงนี้ได้เลย แล้วจะพูดถึงเรื่องอาจารย์เก่งนิดนึงเมื่อ ตอนอาจารย์ปานี จะเผานะแล้วก็อาจารย์เก่งก็นิมนต์ไป นิมนต์ไปก็เลยไปพักวัดเขาสนามชัยตรงนั้นนะฮะ อ๋อย้อนกลับไปเรื่องประชุมธรรมนิดนึงที่อาจารย์ปานีป่วยก็ให้อาตมา เมื่อก่อนนี้ไปนั่งเป็นผู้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 ปฏิบัติก็จะนั่งทางโน้นใช่ไหมต่อมาอาจารย์ปานีไม่ลงมา เป็นอาจารย์สอบอารมณ์ก็มานั่งตรงนี้ใช่ไหมก็ มาให้อาตมานั่งแทนอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ เมื่อก่อนนี้ที่ไปใหม่ๆนะ อาจารย์ปานีก็เรียกเรียกเรียกอาตมาว่าท่านมหา แต่พอต่อมาท่านอาจารย์มหาโอ้อาตมาไม่ชอบคำนี้เลย เห็นไหมไม่รู้เป็นไงไม่ชอบไม่ชอบให้ใครมาเรียกเป็นอาจารย์นะไม่ชอบเป็นอาจารย์นะความรู้สึกไม่ชอบ แต่ไม่รู้ไม่รู้ว่าจะทำยังไงมันแบบตกกระไดพลอยกระโจนเงี้ยเอาเอาเรียกก็เรียก แต่เราเราไม่ได้ไปยึดติดบัญญัติตรงนี้นะแต่เรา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  เราก็ทำหน้าที่ของเราไปก็ช่วยจุดประสงค์คือเราจะช่วยแนะนำผู้ปฏิบัติไป และอีกอย่างหนึ่งก็ช่วยเท่าที่ช่วยได้ ใครเคยไปวัดเขาสนามชัยบ้างจะมีทางขึ้นไปอาตมาจะขึ้นประจำนะเช้าพักหนึ่งเย็นพักหนึ่งเดินออกกำลัง นะฮะ อ่า ตรงนั้นนะฮะ แล้วก็เมื่อก่อนนี้ไม่ยังไม่มีเจดีย์นะตอนที่อาตมาอยู่อะ เจดีย์เจดีย์ตรงนั้นนะอาตมาแล้วก็พระสงฆ์อะเป็นคนช่วยกันนำเสนอจะสร้างตรงไหนแล้วก็เขามีเจ้าภาพมีโยมเขาเจ้าภาพเขาจะมาสร้างให้ฟรี นะไม่ได้คิดสตังค์อะไรเลยแล้วก็จะจากการที่จะทำมันจะต้องใช้น้ำ ใช้อุปกรณ์ที่จะเอาเอาน้ำขึ้นไปก็ ทางช่างเขาก็ ซื้อเครื่องปั๊มน้ำให้ซื้อต่อท่อให้ ทำใจตรงนั้นจนจนเสร็จนะฮะ จำไม่ได้เหมือนกันปีเท่าไหร่ปีช่วงที่อะไรเงินบาทลดอะไรนะก็หยุดไปปีจำได้ตรงนั้นนะฮะ หยุดไปแล้วก็ต่อมาก็มาสร้างจนเสร็จเรียบร้อย แต่ต่อมาต่อมาก็ออกมานานนั้นเนี่ยตั้งแต่ปีปีห้าสามมา อ่าก็ย้อนกลับไปเรื่องงานศพอาจารย์ปานี ตอนนั้น ท่านเก่งเขาก็โทรโทรมาส่งไลน์มานะแล้วก็ไปกับคุณโรตีนะไปเยี่ยมศพตบเขาไว้ข้างบนศาลา นะ แล้วต่อมารวบรัดเลยวันเผานะพระราชทานเพลิงศพด้วย นะ ท่านเก่งเขาก็โทรไปนิมนต์ให้ไป แล้วก็เลยได้ไปคุยเรื่องการปฏิบัติสติปัฏฐานวิปัสสนานี่แหละ คุยก็ตอนนั้นก็ก็นิมนต์อาจารย์สมหมายไปด้วย อาจารย์สันติอยุธยาด้วยหิริธรรมโมนะ แล้วก็มีโยมที่สนใจเรื่องการปฏิบัติอะไรต่างๆเหล่านี้ด้วย นะก็ได้คุยก็ทำเป็น YouTube ไว้อีกเหมือนกันแต่อยู่ในชุดของวัดเขาสนามชัยเรื่องการปฏิบัติ นะ แล้วถ้าพูดถึงว่าสนใจเรื่องของอาจารย์แนบ เพราะว่าอาตมาเอาภาพอะ ภาพของอาจารย์แนบแล้วก็ เอ็ม พี สาม มาทำประกอบเรื่องการปฏิบัติชีวประวัติของอาจารย์แนบ เนี่ยไอ้ภาพนี้ก็มหาบุญมีก็เป็นคนทำหนังสือแล้วเขาก็ไปเก็บภาพมาจากสำนักต่างๆนะฮะ และอาตมาก็เลยมาทำเป็นแบบ สไลด์โชว์ นะ แล้วต่อมาก็มาอยู่วัดเขาสนามชัยก็ทำอีกของอาจารย์ปานีก็มาทำเป็นตอนนั้นมีมีกล้องวิดีโอก็จะทำเป็นวิดีโอถ้าไม่มีก็จะทำเป็นแบบ สไลด์โชว์เอาภาพนิ่งมาประกอบการบรรยายเรื่องการปฏิบัติ ก็มีอีกชุดนึง